มา สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวรหัส ฟีฟาย นะจ๊ะ อย่างแรกก็จะเป็นคลังแต่งตัว เอ้ย อย่างแรกคือต้องละคร
Let my rhythm elevate you.
ตัวละครก็จะมีอันนี้ แล้วก็
I have a vision, and I will achieve it.
โซเนีย โซเนีย
I won't let you suffer.
ลู น่า ไอตัวเนี้ย
Level up!
Let's get the
Sometimes you need to chase your dreams to be happy.
มีทุกตัว เรามีทุกตัวนะ ก็ทุกตัวที่ทุกคนเคยเห็นนั่นแหละ เห็นไหม มีทุกตัวเลย ต่อมาก็เป็นสัตว์เลี้ยงคู่หู ก็จะมีแพนด้าหมาเบอร์เบอร์ที่ทุกคนเห็นนี่แหละ เนี่ย อันที่เราไม่มีก็จะมีพวกนี้ อันนี้พวกนี้ที่เราไม่มีนะ กองไฟก็จะมีอันนี้ 1,000 อันนี้ 900 อันนี้ 400 อันนี้ 1,000 อันนี้ก็ 400 อันนี้ก็ 1,000 อันนี้ก็ 1,000 ประมาณ 300 หัวใจหนึ่งค่ะ ใครคือหัวใจหน่อย <laughs> ไม่รู้ ลืม อันนี้ก็คือชุดแฟชั่นที่มันเป็นคอสเพลย์ คล้ายๆชุดคอสเพลย์ ก็จะมีอย่างนี้หกอันนะ มีอย่างนี้หกอัน ชุดนี่ เมื่อก่อนเคยใส่ชุดนี้ ชุดช้าง หัวก็จะมีเป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้ นี่เป็นไง ยังไม่ได้โหลดนะ ก็ดูตามนี้ได้ อันนี้น่าจะเป็นที่ได้จากอะไรไม่รู้ อันนี้ก็กิจกรรม กิจกรรมอะไรสักอย่างลืมละ แล้วก็ชุดบลาบลา นี่คือหัวนะ เซตหัว ประมาณนี้ ให้ดูทุกอันก็คงไม่ได้ นี่ก็คือพวกปิดหน้าปิดตา หัวหมาอะไรนี้ อันนี้ในส่วนของผู้หญิงนะจ๊ะ นี่ อันนี้เราได้มายังไงวะลืม น่าจะได้มาฟรีนะทุกคนได้ ทุกคนมีสิทธิ์ได้ อันนี้ก็ สุ่มมา อันนี้ก็แลกมา ก็มีแค่นี้ อันนี้ก็คือน่าจะเก่าสุดแล้วมั้ง นี่ เป็นชุด สาวขับรถ แล้วก็ มันมีเซตอะไรวะ นี่เซตอะไร นี่เซตสุ่มตู้สีเหลืองๆใช่ไหม ต่อมาเป็นหน้า นี่เราชอบอันนี้นะมันมี เสียงไฟออกมา ถ้าเราเปลี่ยนเป็นหน้ากากอันอื่น หน้ากากอันนี้ ถ้าไม่ใส่ล่ะ แต่ถ้าไม่ใส่เป็นไงล่ะ เฮ้ยมันเท่นะ แต่ว่ามีแว่น ไม่ใส่แต่ว่ามีแว่นว่า ตาย แว่นมาไง อ่ะแว่นมาไงอ่ะ ชุดคืนแว่นมายังไงอันนี้คือตัวละครอะไรวะ อ่ะแว่นมายังไง แว่นมาจังได้ อ๋อใส่ได้อยู่ นี่ อ้าว งงตาแตก ก็ช่างเถอะ เห็นมาไงว่า เห็นมายังไง ทุกคน โอเคแล้วก็จะมา รีวิวชุดต่อทั้งหมดมีเสื้อผ้าก็มี278ชิ้น ก็ไม่ค่อยนะ ชุดที่เราชอบที่สุดก็ไม่มีเลยนะก็ไม่ได้เติมอะไร อันนี้คือกางเกง ชุดกางเกงนี่แล้วก็ชอบแล้วก็เสื้อนี้ก็จะเป็นของ อันนี้แหละ ก็จะมีอันนี้ด้วย ก็มีอันนี้ด้วยนะ นี่ ก็อันนี้จากกิจกรรมอะไรสักอย่างเลยละ ก็มีหลายนะอันนี้เก่าอยู่นะเนี่ยเก่าอยู่นะ อะไรเก่าที่สุดนั่นเหรอ เฮ้ย ไหน อะไรเก่าที่สุดสำหรับเราก็คืออันนี้เลย กางเกงตัวนี้ นี่ ก็มีเงี้ย ก็รองเท้าก็ ไม่มีอะไรมากนะแค่นี้พอ นี่ก็เป็นช่วงพวกกระเป๋า ก็มีนี่ ไม่ได้โหลดก็ดูภาพน้อยไปกันนะ ก็ไม่ได้โหลดทุกอันอ่ะก็ดูภาพน้อยๆไป นี่ก็เป็นกล่องศพก็จะมีนี่ กล่องศพก็ไม่ค่อยได้โหลดด้วยขี้คร้าน เราไปโหลดเลย ก็จะมีร่ม ร่มบาบราไป ไม่มีอะไรดีนะ ร่มนี่ไม่มีอะไรได้เติมเลย ไม่เคยเติมร่มเลย อันนี้ไม่มี มีแค่นี้ โอเค จะมาเป็นแมว แมวเหมียว อันนี้เติม อันนี้ก็ น่าจะเติม อันนี้ไม่รู้ แต่เราใช้แมวเหมียวเหมือนเดิม นี่จะเป็นเสียงเพลงทั้งหมด และนี่ก็คือท่าทางที่เรามีนะ ก็มี 44 ท่า ก็มีอะไรก็ แอบมั่วเลย ท่าที่หนึ่งก็คือ อันนี้ก็คือโชว์แรง อันนี้ก็ถอย ปัดไฟ แล้วก็หัวใจ แล้วก็รถ แล้วก็บาลัง แล้วก็ผี แล้วก็ เคารพ แล้วก็แตะตูด ก็ซอมบี้ แล้วก็ปรบมือ แล้วก็กาก แล้วก็ไอ้โง่ เอ้ย ไงพวก แบบบายบาย แล้วก็อะไรก็ ไม่ได้โหลด แล้วก็ลูกโป่ง แล้วก็สองนิ้ว ไม่ได้โหลด ไม่ได้โหลดก็โดนเนี่ย นี่ไม่มี สกิน ไม่มี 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 โปรไฟล์ก็ นี่คือโปรไฟล์ นี่คือพื้นหลัง พื้นหลัง เฮ้ย เยอะซะด้วย นี่ก็คือตาที่เราเคยมีนะ อะไรที่เก่าที่สุดไม่รู้ ยานพาหนะ มอไซค์ รถลงน้ำ รถถัง รถอะไร รถกระบะ รถอะไรไม่รู้ อันนี้ก็จะมี นี่ มีแบบเป็นชื่อ6ใบ ก็อันนี้ คืออะไร กิจกรรม ก็กล่อง หมดละ แล้วก็สกินปืนต่อเลยทุกคน ได้จบ ก็จะมีเป็น M4A1 ปืนอะไรนะ ลืมละ ลืมชื่อ นี่คือ AK อันนี้ถาวรนะ ไม่ถาวร อันนี้สกา อันนี้ อะไรวะ ลืมอีกละ สกอร์ สกอร์เหรอ กอซ่า อ๋อ กอซ่า อันนี้ปืนอะไรวะ ลืมอีกแล้ว ไม่ได้เล่นนาน ไอ้นั่นอะ ช่างเถอะ ลืม XM8 AM94 แล้วก็บาบา ปืนพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้เติม นี่ อันนี้คือเติม เลเวล 2 กันเลย นี่ก็เติม นี่ก็สุ่มมาแล้วเปล่า อันนี้ก็เลเวล 3 แล้วนะ ไม่มีอะไรละ ไม่มีอะไรแล้ววะ ว้าย เกิดใช่ เราลืมรีวิวไอวอลให้คน นี่พวกคาถา เออ คาถา เมส แม็กซ์ คาตานะ นี่ บัตรเมนเดียว ใส่เลย เมนเดียว ระเบิด ระเบิดมี 28 ไอโฟน 25 เอ้ย ไอโฟน 15 วันตุกุล
I've got rhythm. I've got rhythm.